สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องต่างๆในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ มีประเด็นปลีกย่อยนะแล้วก็ มีปัญหาเยอะแยะไปหมดนะครับ ซึ่งก็ต้อง ระมัดระวังนะตั้งแต่ขั้นตอนการวางแผนนะครับ ซึ่ง บางทีมันก็มองไม่เห็นภาพจริงนะครับ ก็ทำให้ เวลาที่ทำไปแล้วก็จะมีปัญหาต่างๆนานานะครับอ่ะมาดูปัญหาเรื่องการปูกระเบื้องก่อนนะครับ กระเบื้องเนี่ยเสร็จไปละ ในหลายคลิปก่อนหน้านี้ก็เคยถ่ายให้ดูเนาะก็ถือว่า ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ก็คือมีเศษตรงนี้นะ แต่ถ้าจะให้ดีตอนออกแบบวางแผนก็คือจะควรจะให้เต็มแผ่นออกมาที่นี่นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ก็มีทางเลือกว่าเอาเศษไว้ทางนี้หรือไว้ทางนู้นนะครับ แต่วิธีคิดของเราก็คือว่า เราเดินเข้ามาเนี่ยนะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ยเราเห็นอะไรก่อนนะเราเห็นพวกนี้ก่อนนะมันก็จะสวยนะครับ แต่ถ้าเห็นเศษตรงนั้นเนี่ยจะไม่สวยละ ดังนั้นคอนเซ็ปต์ของเราก็คือว่าเราเอาเศษนะ ออกไปจากจุดที่สายตามองเห็นได้ง่ายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาอยู่ขอบประตูเนี่ยนะครับประตูนี้เนาะขอบฝั่งนี้แล้วก็อีกทีก็ขอบฝั่งนู้นนะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเสร็จไป นะครับ ส่วนอันอื่นก็เคาน์เตอร์ก็หล่อแล้วนะครับ ซึ่งก็ที่ตอนหล่อเคาน์เตอร์เนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะ เป็นเคาน์เตอร์แบบไหนแบบไหนนะ อันนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบว่าวางอ่างลงไป แล้วก็จะมีหิน ทับอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายส่วนที่ต้องคำนึงถึงนะ ตำแหน่งของพวกนี้นะอ่าอันนี้ก็มันยังเยอะนิดนึงนะ เพราะอะไร เพราะว่าตอนแรกอะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำแบบนี้นะครับ center มันเลยอยู่ตรงนี้ นะ center มันเลยอยู่ตรงนี้นะ นี่มันก็เลยอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าอ่าตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอ่อเขาเรียกสะดืออ่างลงไปนะแล้วเดี๋ยวช่างหาวิธีต่อได้อันนี้นะครับได้คุยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นเว้นไว้นะ ตอนหล่อสำหรับตอนที่เราจะเอา เอ่อ หัวก๊อกน้ำมาใส่นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปถ้าไม่เป็นแบบแบบเนี้ยก็จะต้องเป็นรูรูที่จะไว้ขันได้นะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเรามีแผ่นวางบนนี้ทีเราไปเจาะรูที่แผ่นนะครับ ก็ได้นะยึดได้นะครับนะส่วนตรงนี้ก็เป็น ดีไซน์เพิ่มเติมเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็เป็นกระจกนะ แต่เราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ทาง คนทำกระจกก็ request ว่าอยากจะได้ตรงนี้ แปดสิบ นะ เราก็เลย ก่อแล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับ ก็จะดู ดูแบบนี้นะ อันนี้ก็เดี๋ยวปูพร้อมอันนี้นะครับ drain เป็น drain แบบนี้นะครับ อาจจะวางแบบนี้หรือวางแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ เอาแต่สวยก็แบบนี้แหละนะ เป็น drain แบบใหญ่ๆไปเลยนะครับ อ่ะอันนี้แล้วก็ประเด็นนี้ก็ประเด็นกระเบื้องกระเบื้องที่เป็นกระเบื้องผนังเนี่ยก็จบไปละ ทีนี้ก็จะมีประเด็นกระเบื้อง กระเบื้องปูพื้นนะ กระเบื้องปูพื้นเนี่ยก็เราเป็นคนละลายกันนะถ้าถ้าลายเดียวกันก็ต้องคำนึงถึง ลายนะลายที่มันมานะครับทีนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแล้วแล้วลายตรงนี้นะกับตรงนี้ไม่ตรงกันนะ ก็จะไม่สวยเลยนะแต่เผอิญอันนี้มันเป็นลายแบบนี้นะมันก็เลย ไม่ไม่ไม่ต้องคำนึงถึงตรงนั้นก็ได้นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้เหมือนกันนะขนาดเท่ากันเนี่ยตรงนี้ต้องตรงกันนะแต่อันนี้ไม่ตรง ที่ไม่ตรงเพราะว่าเราต้องการให้ตรงนั้นมันเต็มแผ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เต็มแผ่นนะครับมันก็เลยไม่ตรงครับซึ่งเราก็ดูรู้แล้วก็เลยทำแบบนี้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือว่าการปูกระเบื้องเนี่ยปูแนวไหนนะปูแนวนี้หรือปูแนวนี้ นะครับปูอันนี้หนึ่งต่อสองนะก็คือหนึ่งแล้วก็เว้นสองมันจะมีหนึ่งต่อสามนะก็คือว่าขยับมาเอาสามส่วน แบ่งตรงนี้เป็นสามส่วนนะแล้วก็เอาอันนี้มาปูเป็นหนึ่งต่อสามนะครับมันก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะแต่วันนี้ก็หนึ่งต่อ หนึ่งต่อสองนะแต่ถ้าปูหนึ่งต่อหนึ่งคือว่าเท่ากันเลย นะเป็นแผ่นเนี่ยเรียงเรียงกันไปก็ ไม่สวยนะ ไม่สวยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนชอบแต่มันดูไม่สวยนะครับ เขาไม่ค่อยปูกันนะ แต่ถ้าปล่อยให้ช่างที่ไม่รู้เรื่องนะปูไปนะก็ปูแบบนี้เลยนะ ปูนี่เท่ากันเลยนะเท่ากัน มันจะดูไม่สวยเลยดูตลกเลยนะครับอืม นั่นคือไม่ได้วางแผนอันนี้เราก็จะเป็นหนึ่งต่อสามที่หนึ่งต่อสองดีนะก็พอดีเจ้าของเลือกว่าเอาหนึ่งต่อสองก็แล้วกันนะครับอ่ะก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็ ถ้าปูแนวไหนดีนะปูแนวนี้หรือปูแนวนี้ใช่ไหมก็ต้องวัดขนาดคำนึงถึงวางแผนก่อนว่าปูไปแล้วเนี่ยมันมีเศษไหมนะอันนี้ก็จะมีเศษอยู่ประมาณสิบห้าเซนแต่อันนี้มันประมาณ เอ่อยี่สิบห้านะซึ่งมันก็ดูไม่ได้ไม่ได้เล็กอะไรนะแต่บางทีปูไปแล้วมีเศษห้าเซนสิบเซนอย่างเงี้ยก็ต้องพิจารณาว่าเอเรากลับมาปูแนวนี้ดีไหม ปูแนวนี้ไปนะ แล้วจะมีเศษที่ไหน นะครับก็อาจจะเศษไว้ตรงไหนล่ะไว้ตรงนี้นะแต่ไว้ตรงนั้นดีไหมก็ก็ไม่ดีเพราะเรามองไปแล้วเห็นไว้ตรงนั้นดีไหมก็ไม่ดีมองไปแล้วเห็นนะตรงนี้ก็ตัดที่ตรงนี้เนี่ยก็โอเคนะถูกละ จะมองสวยดีครับแต่ถ้าเราปูแนวนี้เนี่ยก็ต้องมาคำนึงว่าเศษจะอยู่ตรงไหนเนาะ เศษใหญ่แค่ไหนอย่างอันนี้เศษวางแผนแล้วเออเศษมาเท่านี้ไว้ตรงนี้ด้วยกัน นะฝั่งนี้ก็จะไม่มีเศษนะเพราะว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะมันไม่ใช่เป็นเศษอันนั้นเป็นเศษแบบเดี๋ยวจะพาไปดูบางห้องมันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมีเศษหมดก็เลยต้องมีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็น ในห้องน้ำนะครับแต่ยังมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีข้อจำกัดตรงที่ว่าคานเนาะระดับของคานตรงนู้นเนาะ เนี่ยคาน มันต่ำลงมาทำให้ เพดานของห้องนี้มันสูงไม่ได้อย่างมากแค่ชนที่นี่ชนที่นี่แต่มันก็มีท่อน้ำอยู่ตรงนู้นอีกนะมันก็ก็เผื่อไว้ลงมาแล้วนะให้ให้ให้ฝ้าเพดานนะ ก็คือสูงสุดแค่นั้นนะพอสูงสุดแค่นั้นปุ๊บมันก็ออกมา ไล่ระดับออกมานะครับ อ่ะตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหาแต่เป็นปัญหาตรงนี้ครับ พอดีของเราเนี่ยมันเป็นวงกบที่มีซับวงกบนะก็คือว่ามันไม่ใช่จบแค่นี้มันจะแบบว่า สวมมันจะมีซับวงกบเนี่ยสวมเข้ามานะครับซึ่งจะมีกรอบประมาณประมาณเท่านี้ อ่าจะมีกรอบออกมานะเหมือนตรงนี้เราก็ทำทำกรอบออกมาแต่บางคนเขาก็อาจจะดีไซน์ให้มันติดที่นี่เลยนะแต่ว่าไม่ดีเพราะว่า <laughs> ต้องไว้สิบเซนนะเพราะว่าเวลาเปิดประตูออกมาอย่างนี้นะครับปึ๊บเนี่ยมันถ้ามีลูกบงลูกบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดประตูออกมาใช่ไหมปึ๊บนี่ครับโดยทั่วไปก็จะเว้นไว้สิบนะเพื่อจะได้ไม่ชนนะครับ ไว้สิบห้าก็ได้แล้วแต่ว่าประตูมันเป็นแบบไหนลูกบิดเป็นยังไงนะบางทีลูกบิดก็ชนตูมตูมตูมอย่างนี้ตลอดนะถ้าเว้นไว้ไม่พอหรือว่า ใส่ stopper ก็จริงแต่ประตูมันก็จะแบบว่ามันก็จะไม่ไม่สุดเนี่ยมันจะแบบอยู่ประมาณอย่างนี้นะก็จะไม่สวยนะนอกนั้นก็ต้องคำนึงถึงว่าประตูตรงนู้นด้วยนะครับว่ายังไงนะอย่างตรงนี้เดิมเนี่ยเขาออกแบบมาถึงนี่เลยนะครับซึ่งเวลาประตูมันเปิดเปิดออกมาหรือเปิดเข้าก็แล้วแต่มันอาจจะชนกันได้นี่นะครับก็เลยผมก็เลยดันกลับเข้าไปถึงตรงนู้นเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเพียงพอนะครับแต่จริงก็ออกแบบมาถึงนี่เลยแล้วตรงนั้นเป็นกระจกนะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูประเด็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอีกนะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะ เรามีซับวงกบสวมเข้าไปนี่นะครับมันก็จะ สวมได้นะก็ ก็ไม่มี ไม่คือฝ้ามันอยู่ตรงนี้มันก็จะอยู่ๆประตูมันก็จะหายไป ซับวงกบมาตรงนี้นะสมมติเป็นกรอบขึ้นไปอยู่ๆก็หายไปแต่จริงๆต้องมีข้างบนด้วยมีกรอบนะครับก็เลยเอ๊ะเราทำไงกันดี นะก็เอาโดยสรุปผมก็เลยว่าวิธีที่จะดีที่สุดเนี่ย บางคนอ่ะยังไม่ถึงถามทำไมไม่เอายกขึ้นไปกันมันยกไม่ได้ครับเพราะว่ามีข้อจำกัดของคานเนี่ยซึ่งเราไม่รู้มาก่อนนะว่าคือเรารู้มาก่อนแหละคานเนี่ยว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงตรงนี้นะเราก็กะเออต่ำมาได้นะประตูตรงนั้นก็มีข้อจำกัดคือมันต้องต่ำกว่านะครับ ถ้ารู้เนี่ยเราซอกคานขึ้นไปนิดนึงนะอาจจะได้ช่วยได้สักสัก สองจุดห้า เซนนะก็ยังไม่พออยู่ดีนะครับเพราะตรงนี้มันต้องการสักสี่คือห้าเซนนะถึงจะสวยนะห้าเซนสำหรับซับวงกบเนี่ย สวม สวมเข้าไป สวมเข้าไปนะสวมเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะกลายเป็นกรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับที่ที่คาบที่ครอบนะคาบ คาบนะหรือครอบนะวงกบนี้อยู่นะครับ มันเป็นประตูแบบนั้นนะครับซึ่งตรงนี้เราก็กำหนดไว้ตามความสูงที่ที่เราได้นะ ตามวงกบแต่ทีนี้มัน มันไม่ได้แล้วทำไงดี นะครับก็แนวทางที่ง่ายที่สุดก็คือขยับลงมาห้าเซนนะขยับลงมาห้าเซนแล้วก็ได้ไหมถ้าตรงเนี้ยมีประตูอีกนะตรงเนี้ยข้างนอกมีประตูใกล้ๆกันมีประตูอีกมันก็จะดูตลกนะครับดูตลกคือข้างนอกมันไม่เท่ากันนะกรอบประตูไม่เท่ากันแต่ตรงเนี้ยไม่มีนะไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับนั้นผมก็เลยตัดสินใจคุยกับเจ้าของบ้านว่าผมจะขยับอันนี้ลงมาไหม ลงมาห้าเซนนะแล้วก็ทำให้ ครอบได้นะก็ครอบ มันจะมีซับวงกบครอบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าครอบเข้าไปครอบเสร็จมันก็จะเป็นแถบขึ้นไปอย่างเงี้ยแถบขึ้นไป ตลอดเนี่ยนะอ่าเหมือนเป็นกรอบอีกกรอบหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวนี้ก็ลงมาห้าเซนก็จะก็ไม่กระทบอะไรกับใครนะก็ คนก็อาจจะสังเกตว่ามันต่ำมานิดนึงนะแต่ว่าก็ ถ้าไม่มีอะไรมาเทียบนะประตูถ้าสมมติประตูตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้มันจะดูไม่เท่ากันนะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะแก้ไขแบบนี้นะเอาลงมาห้าเซนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็อันนี้เดี๋ยวเขาแก้นะแก้ ตกลงต้องเอามาเสมอนะ อ่ะถ้างั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดูสรุปประเด็นนะครับประเด็นก็คือปัญหาในห้องน้ำเนี่ยมันมีปัญหาปลีกย่อยเยอะมากนะครับนั้นต้อง เอ่อถ้าถ้าจะให้ดีก็คือต้องวางแผน ตั้งแต่ตอนออกแบบละนะมองให้ออกนะครับมองให้ดีไม่งั้นจะต้องมาแก้ปัญหากันแบบนี้เรื่อยๆนะครับบางทีก็โชคดีแก้ไปได้บางทีก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับอ่า ทีนี้โทษผู้ออกแบบได้ไหมก็ ก็ควรจะรับผิดชอบสักหน่อยเนาะ <laughs> เป็นบางส่วน <laughs> อีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่จะคอยดูหน้างานว่าตรงไหนมันจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะ อ่ะถ้างั้น คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับห้องน้ำห้องนี้ก็จะเหลือแค่ ตัดกระเบื้องนะให้เป็นสามารถใส่ ไอ้ ฟลอร์เดน นี้ได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ให้ได้นะก็จะเสร็จแล้วก็จะติดสุขภัณฑ์นะครับติดสุขภัณฑ์แล้วก็ต่อต่อน้ำนะต่อน้ำ แล้วก็ทดลองว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ แล้วอย่างช่อง service นะครับนี้เราก็วางแผนไว้แล้วว่าช่อง service เท่าไหร่อยู่ตรงไหนบ้างเนาะ งั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับพบกันในคลิปถัดไปมีคำถามใส่ไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ